สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าว BOON News ครับในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 กับผมรณกร เอี่ยมกำชัยและทีมข่าว BOON News ครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ผ่านทางช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้นะครับเริ่มต้นที่ Facebook Fanpage BOON News ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BOON News Zoom 072.com ตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.dmc.tv นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี GBN by DMC ช่องนี้ช่องเดียวด้วยครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข่าวสารงานบุญนะครับเช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่เพื่อเกื้อกูลต่อการก้าวข้ามผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่า แก้ปัญหาด้วยปัญญาและกำลังใจ อยู่คนเดียวก็มีปัญหาอยู่หลายคนก็มีปัญหาอยู่ที่ไหนก็มีปัญหา แต่เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านั้นด้วยปัญญาและกำลังใจ ซึ่งเกิดขึ้นได้เมื่อใจหยุดนิ่งเป็นสมาธิ มาเถิดจงเป็นผู้ให้แสงสว่างดุจดวงตะวันที่ไม่มีวันท้อขึ้นสู่ท้องฟ้าทุกวันจะตกกี่ครั้งก็ขึ้นใหม่ เพราะฉะนั้นอย่าห่างจากการเจริญสมาธิภาวนาให้วางใจไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ตลอดเวลา แล้วเราจะเป็นผู้ที่มีความสุขความสว่างเป็นดุจดวงตะวันที่แท้จริงสามารถให้แสงสว่างแก่ตนเองและทุกๆคนได้โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ ข่าวแรกนะครับในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับได้นำพสกนิกรทำกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ณ อาคารปลูกศรัทธา 2 วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีครับ โดยภายในงานนางสาวอภิสราเกตอินนายอำเภอคลองหลวงเป็นประธานในพิธีจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และเปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์นำโดยพระครูวิจิตรอาภากรเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเจ้าอาวาสวัดสว่างภพท่านประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับ ในโอกาสนี้พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าวาดวัดพระธรรมกาย ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และอีกหลากหลายหน่วยงาน รวมทั้งอุบาสกอุบาสิกาผู้แทนมูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายกว่า 100 ท่าน ปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างพร้อมเพรียงกัน จากนั้นท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการได้ถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ส่วนข้าราชการได้ร่วมกันถวายปิ่นโตแด่คณะสงฆ์ พร้อมกันนี้ท่านประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ปลัดอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถาบันการศึกษา กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบลทุกตำบล หมู่บ้าน สมาคม ชมรม มูลนิธิ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดง อำเภอคลองหลวงที่ 2 และอุบาสกอุบาสิกา ผู้แทนมูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายกว่า 100 ท่าน ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีตักบาตร หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและภาคประชาชน ได้วางพานพุ่มทองและพานพุ่มเงิน ในโอกาสนี้นางสาวอภิสราเขตอินนายอำเภอคลองหลวง ประธานในพิธีได้ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมทั้งวางพานพุ่มทองพานพุ่มเงิน หน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเปิดกรวยกระทงดอกไม้ ในการนี้ท่านประธานในพิธีได้จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล และได้กล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล ทั้งยังได้นำกล่าวนำผู้นำร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล และร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ครับ
ในวันนี้นับเป็นอีกวาระหนึ่งนะครับที่คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้ประสานความร่วมมือกับวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย แล้วก็ร่วมกับฝ่ายบ้านเมืองนะครับนำโดยอำเภอคลองหลวง และองค์กรภาคีเครือข่ายบวร บ้านวัดราชการ โดยความเมตตาของคณะสงฆ์อำเภอคลองหลวง ได้มีโอกาสดำเนินกิจกรรม เพื่อสั่งสมบุญกุศล และแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ โดยวันนี้เป็นวาระสำคัญเนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่เหล่าประสงค์นิกรชาวไทยได้มาร่วมกันเข้าวัดปฏิบัติธรรมสั่งสมบุญกุศลตามวิถีวัฒนธรรมชาวพุทธและจะได้รวมใจกันนะครับเพื่อถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชาและยังนำมาซึ่งความสมัครสมานสามัคคีของพวกเราเหล่าพสกนิกรชาวไทยทุกคนครับ
ธุดงคสถานล้านนาอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงธุดงคสถานล้านนาครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือนมิถุนายนโดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระณรงค์ชานธรรมโมผู้ช่วยประธานสงฆ์ธุดงคสถานล้านนา นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไปพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี และประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ประจำอาทิตย์ต้นเดือน โดยทางธุดงคสถานล้านนาได้ชักชวนผู้มีบุญมาร่วมจัดภัตตาหารวันข้าวอันประณีตเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณเบื้องหน้าศูนย์กลางพิธีอีกด้วย จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงธุดงคสถานล้านนาโดยมีคุณอำนาจคุณวันเพ็ญจักขุจันทร์เป็นประธานทอดผ้าป่า นำสาธุชนผู้มีบุญกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นเป็นการประกอบพิธีถวายรัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัย โดยภายในงานมีคุณสถาพรรอดแสดงคุณมณีสไลพัฒนะธนาวิสุทธิ์นำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นการกล่าวคำถวายยารักษาโรคโดยมีคุณพิมพกาอริยเจริญนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายเครื่องไทยธรรมนะครับโดยมีคุณกล้าตะวันศรีสว่างนำกล่าว พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีคุณจันทวดีก้อนทองและคุณมณิวันธรรมโมนำกล่าวคำถวายครับ พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีได้น้อมถวายพานดอกไม้และเครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ส่วนสาธุชนนะครับร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมทำบุญทุกบุญกับธุดงคสถานล้านนาเพื่องานฟื้นฟูพระพุทธศาสนาและสร้างศาสนสถานรวมทั้งศาสนาทายาทเพื่อสร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับท่านประธานและสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระในวันอาทิตย์ต้นเดือน และทอดผ้าป่าบำรุงปัจจัยสี่ทุกอย่างในวัด ทั้งนี้ก็เป็นไปเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย และเป็นบุญญสถานอันร่มรื่นนะครับศักดิ์สิทธิ์สัปปายะให้ทุกท่านได้มาร่วมกันสั่งสมบุญสร้างบารมีครับ มากันที่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมภาคใต้นะครับนั่นก็คือศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับได้จัดพิธีบูชาข้าวพระพิธีปิดแผ่นทองเสาเข็มมงคลต้นแรกอาคารปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารครับ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาบูชาข้าวพระ โดยภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัยจากนั้นปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรพร้อมเพรียงกัน โดยได้สวดออกมาจากใจที่เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยซึ่งเป็นพลังแห่งความบริสุทธิ์เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลและเป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นกับตัวของผู้สวดเอง อีกทั้งคนรอบข้างยังสามารถสัมผัสได้ถึงความสงบสุขร่มเย็นที่เกิดขึ้น ทั้งยังเป็นการทบทวนตรึกระลึกนึกถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ท่านเคยได้กล่าวไว้ว่าบุญบูชาข้าวพระเป็นบุญที่สำคัญมากๆบุญที่ห้ามขาดเพราะพิธีบูชาข้าวพระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นง่าย ต้องมีวิชาธรรมกายบังเกิดขึ้นเท่านั้น ซึ่งธรรมกายไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายต้องเกิดในยุคที่สู้กับพญามารต้องปราบมาร พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารดำริว่าทำอย่างไรเราจะได้บุญแบบก้าวกระโดดทำน้อยให้ได้มากทำมากให้ได้มากมหาศาล เพราะการไปถึงที่สุดแห่งธรรมต้องใช้บารมีมากไม่มากก็สู้ไม่ไหว มากจึงสู้กับเขาได้ สร้างบุญชาติหนึ่งต้องให้ได้เหมือนกับอสงไขยชาติทำทีต้องไปขนาดนั้นจึงจะสู้กับเขาได้ ท่านก็ได้ค้นคว้าไปพบวิชาบูชาข้าวพระทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวยังได้บุญมากมายมหาศาลแต่การบูชาข้าวพระเป็นการทำบุญกับพระพุทธเจ้านับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ดังนั้นทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนหากไม่มีภารกิจใดสำคัญมากห้ามขาดการบูชาข้าวพระนะ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีปิดแผ่นทองเสาเข็มมงคลเสาเข็มต้นแรก อาคารปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ซึ่งอาคารหลังนี้จะเป็นสถานที่รองรับคณะสงฆ์รวมทั้งพุทธศาสนิกชนได้มาทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา รวมทั้งประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกัน ซึ่งการที่ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างอาคารปฏิบัติธรรมนั้นเป็นการให้ทานที่มีผลบุญสูงเพราะเป็นการให้ที่พักอาศัยเพื่อให้ผู้อื่นได้มาร่วมสั่งสมบุญสร้างบารมี โดยพิธีกรรมงานบุญตลอดทั้งวันสร้างความปลาบปลื้มปีติในบุญทุกท่านเป็นอย่างมากที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้ครับ ในช่วงนี้เรามาติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง World News กันครับ World News นะครับนำพาคุณผู้ชมไปกันที่วัดแรกนั่นก็คือวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดครับ โดยก่อนการประกอบพิธีบูชาข้าวพระนะครับกลุ่มลูกตะวันธรรมได้ประกอบพิธีกดปุ่มชวานบุญไฟส่องสว่างโต๊ะหมู่บูชาข้าวพระ จากนั้นได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN by DMC ต่อมาจึงเป็นพิธีบูชาพระบรมสารีริกธาตุโดยมีกัลยาณมิตรจำเนียรเฮงซุนเป็นผู้แทนกัลยาณมิตรปาริมาธรรมปริพัตรา กล่าวคำบูชาเป็นภาษาไทย และกัลยาณมิตรทองแววโตพิทักษ์นำกล่าวคำบูชาเป็นภาษาบาลี ส่วนพิธีถวายระเบียบดอกไม้บูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารนำโดยกลุ่ม NL 072 โดยมีกัลยาณมิตรโรสทิลและกัลยาณมิตรจำเนียรเฮงซุนเป็นผู้แทนกลุ่มนำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งทั้งยังได้น้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีกล่าวคำถวายพระป่าบำรุงวัดซึ่งมีเจ้าภาพประจำเดือนทั้งหมด 13 คณะด้วยกัน โดยมีคณะกัลยาณมิตรลินดายิ้มพระเป็นผู้แทนหมู่คณะนำกล่าวคำถวายในภาคภาษาบาลีและภาษาไทย พิธีกล่าวคำถวายยานพาหนะโดยมีเจ้าภาพประจำจำนวน 14 คณะ โดยมีกัลยาณมิตรจำเนียรเฮงซุนและกัลยาณมิตร ทองแววโตพิทักษ์นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชริยารักษาโรคนะครับโดยมีกัลยาณมิตรดวงแก้วโจและกัลยาณมิตรลินดายิ้มพระนำกล่าว พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนำโดยกลุ่มลูกตะวันธรรมซึ่งมีกัลยาณมิตรเทพีนุสายรำและกัลยาณมิตรวาสนาศรีสมเป็นประธาน พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนน้อมถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทเกี่ยวกับความสำคัญของการส่งสมบุญในพิธีบูชาข้าวพระซึ่งเป็นบุญใหญ่ จากนั้นผู้มีบุญทุกท่านครับได้ร่วมกันติดตามรับชมภาพกิจกรรมงานบุญต่างๆของทางวัดที่ได้จัดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาด้วยความปลื้มปีติใจในบุญกันทุกคนครับ มาต่อกันที่ภาพข่าวสารงานบุญนะครับของวัดภาวนาซานดิเอโกครับสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสาวาระเดือนเกิดเพื่อซื้อแผ่นดินถวายวัดภาวนาซานดิเอโกครับ ภายในงานคณะสงฆ์นะครับนำสาธุชนผู้มีบุญกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยครับจากนั้นปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ต่อด้วยการกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อซื้อแผ่นดินถวายวัดภาวนาซานดิเอโก โดยมีกัลยาณมิตรทวัฒน์โกปอลครับเป็นประธาน ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรสมพรกัลยาณมิตรนิลวรรณปาระเคนกัลยาณมิตรกิรวีธนหิรันโรจน์เป็นประธานนำกล่าว พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้น้อมถวายผ้าไตรนะครับแด่คณะสงฆ์ จากนั้นคณะสงฆ์ได้กล่าวคำพิจารณาผ้าป่า ตามด้วยพิธีจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวให้โอวาทนะครับถึงความสำคัญของการมาร่วมงานบุญบูชาข้าวพระซึ่งเป็นบุญใหญ่ เพราะการบูชาข้าวพระเป็นการทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ดังนั้นทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนหากไม่มีภารกิจใดสำคัญมากก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้มาร่วมพิธีบูชาข้าวพระกันอย่าให้ขาดนะครับ มาต่อกันที่ข่าวสารของวัดต่อไปครับวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียครับได้จัดกิจกรรมตักบาตรณเมืองคอฟฮาร์เบอร์ครับ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมาณเมืองคอฟฮาร์เบอร์ พระสมุอาทรธรรมจันโทเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์นำคณะสงฆ์และเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายนครซิดนีย์เดินทางกว่า 6 ชั่วโมงครับเพื่อเดินทางไปเยี่ยมญาติโยมและจัดกิจกรรมตักบาตรทำบุญร้านนวดแผนไทย Massage Therapy โดยพระสมุอาทรธรรมจันโทครับเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ได้นำบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นทุกท่านร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและปฏิบัติธรรมนะครับตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับโดยมีกัลยาณมิตรอุดมเอมี่กรีบิตนำกล่าวคำถวาย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถานำคณะสงฆ์แปรแถวรับบาตรจากพุทธศาสนิกชนที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีตักบาตรแล้วนะครับเจ้าของร้านนวดแผนไทยคือกัลยาณมิตรอุดมเอมี่กรีบิตครับได้กราบอาราธนาพระสมุอาทรธรรมจันโทเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์เจิมหน้าร้านเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย ต่อจากนั้นคณะสงฆ์ได้เมตตาเป็นเนตรนาบุญที่ร้านอาหารไทยละลินไทยคิทเช่นครับโดยพระสมุอาทรธรรมจันโทเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ครับนำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นเป็นการกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรแก้วตานอริสเป็นประธานนำกล่าว พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพพุทธศาสนิกชนครับได้ร่วมกันน้อมถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้ให้พรเป็นภาษาบาลีนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของร้าน รวมทั้งผู้มีบุญทุกท่านครับได้ร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้ ทั้งยังได้มอบพระของขวัญให้แก่ผู้ที่มาร่วมกิจกรรม ในโอกาสนี้เจ้าของร้านอาหารไทยและลินไทยคิทเช่นครับได้กราบอาราธนาท่านประธานสงฆ์เจิมที่แผ่นป้ายด้านหน้าร้านเพื่อความเป็นสิริมงคลถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันเพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ร่วมกันทำในครั้งนี้ครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับวัดพุทธเคปทาวน์สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ครับได้จัดคลาสนั่งสมาธิให้แก่ชาวท้องถิ่นเพื่อให้ชาวท้องถิ่นได้ฟังธรรมและก็นั่งสมาธิร่วมกันครับณวัดพุทธเคปทาวน์นะครับสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ได้จัดคลาสนั่งสมาธิให้แก่ชาวท้องถิ่นเพื่อให้ชาวท้องถิ่นเป็นผู้ที่มีความสนใจนะครับเรื่องของสมาธิได้มาศึกษาเรียนรู้ โดยมีพระธนชัยระนัญชโยครับและพระรัฐศาสตร์ชยนันโทเป็นพระอาจารย์เทศสอนในหัวข้อฝึกสมาธิอย่างเด็กอนุบาล โดยพระอาจารย์ได้น้อมนำโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ตอนเป็นเด็กๆใจยังรวมกันอยู่ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเด็กจึงเห็นธรรมะง่ายเพราะใจยังไม่แตกเป็นสิ่งเสี่ยงแตกแยกคือเห็นไปทางจำไปทางคิดไปทางรู้ไปทาง ที่แตกแยกเพราะมีสิ่งเร้าทางโลกดึงไปคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ที่ได้เห็นได้ยินได้ดมได้ลิ้มรสได้สัมผัสนึกคิดอะไรต่างๆเหล่านั้น ใจก็กระเจิง จากการรวมเป็นหนึ่งก็แตกออกไปเป็นเสี่ยง เพราะฉะนั้นเด็กๆใจถึงนิ่งง่าย คนที่ใจนิ่งจะ innocent คือใจจะใสๆมีความสุขระดับหนึ่งยิ่งโตก็ยิ่งแตก ยิ่งมีอะไรเยอะๆก็ยิ่งแตกแยกไปเรื่อยๆแตกไปจนกระทั่งตายตายพร้อมกับกายแตกคือร่างกายก็แตกใจก็แตก เมื่อมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงสอนให้เราเอาใจมารวมกันมาติดกันใหม่ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมคลาสนั่งสมาธิส่วนใหญ่นั่งสมาธิแล้วมีผลการปฏิบัติธรรมนะครับคือความรู้สึกตัวเบาสบายมีความสงบนิ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเป็นต้น ซึ่งทางวัดพุทธเคปทาวน์นะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้ก้าวไกลสู่ดวงใจของชาวท้องถิ่นในสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ จึงได้มีการจัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ชาวท้องถิ่นในสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ได้ค้นพบกับความสุขที่แท้จริงครับ คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันครับติดตามรับชมว่าวันนี้มีที่ใดที่ได้สถิติ 10 อันดับแรกกันบ้างในช่วง Top 10 ครับ Top 10 นะครับเราเริ่มต้นในพื้นที่ของจากทั่วประเทศก่อนเลยครับอันดับที่1นะครับคือจังหวัดหนองคายอันดับที่2จังหวัดขอนแก่นอันดับที่3จังหวัดมหาสารคามอันดับที่4ครับจังหวัดสกลนคร อันดับที่5จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันดับที่6จังหวัดอุบลราชธานีอันดับที่7จังหวัดบุรีรัมย์ครับอันดับที่8จังหวัดกำแพงเพชรอันดับที่9จังหวัดลำพูนและอันดับที่10จังหวัดแพร่ครับ ต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันนะครับอันดับที่1คือนครหลวง10ครับอันดับที่2นครหลวง1อันดับที่3นครหลวง6อันดับที่4แก้วภูธร1อันดับที่5นครหลวง9อันดับที่6นครหลวง17ครับอันดับที่7นครหลวง16อันดับที่8นครหลวง12อันดับที่9นครหลวง11และอันดับที่10นครหลวง7ครับ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ครับเชิญชวนทุกท่านมาพร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับไปสู่เป้าหมายที่เราจะร่วมกันพิชิตชัยนั่นคือวันพระวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน7ปีนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่10มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับโดยเป้าหมายนะครับที่เราจะร่วมกันฉลองนะครับนั่นก็คือ 7,439 ล้านจบสวดแล้วสามารถส่งยอดกันได้ครับที่เว็บไซต์ forbrighterworld.com ครับ ข่าวต่อไปครับเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะครับร่วมเป็นส่วนสำคัญในการสืบทอดพระสัทธรรมจากคัมภีร์ใบลานสู่พระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยเพื่อน้อมบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโยในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ 81 ปีครับโดยจะมีพิธีถวายในวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายนที่จะถึงนี้ณห้องแก้วสารพัดนึก2สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย พิธีกรรมงานบุญเริ่มขึ้นในเวลา 13:30 น.นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 090 551 9265 081 915 5726 ครับ ข่าวต่อไปครับเชิญชวนทุกท่านนะครับเชิญชวนท่านชายเข้าร่วมโครงการนะครับอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาประจำปีนี้ครับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตบวชพระ1พรรษาให้พ่อแม่ปลื้มใจโดยจะมีการอบรมนะครับตั้งแต่ 22 มิถุนายนจนถึง 3 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081 538 8867 ครับ 086 755 0822 นั่นเองครับ ข่าวต่อไปเชิญชวนน้องๆชายท่านชายนะครับแล้วก็ท่านหญิงนะครับอายุระหว่าง 15 ปีถึง 35 ปีรับบุญอาสาสมัครช่วยงานพระพุทธศาสนาในทุกวันอาทิตย์แล้วก็งานบุญใหญ่ครับ สมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 098 295 1789 085 515 9127 หรือทุกวันอาทิตย์เข้าสมัครได้ที่บริเวณเสาคิว 26 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายครับ อีกหนึ่งข่าวนะครับเชิญชวนน้องๆนะครับที่อายุตั้งแต่ 18 ถึง 35 ปีครับกำลังศึกษาหรือจบการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีขึ้นไปครับสมัครเข้าร่วมโครงการอบรมสมาธิแก้วประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยจะมีการอบรมตั้งแต่ 27 มิถุนายนนะครับถึง 17 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 092 715 3990 ครับ 095 143 6722 ครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวบุญ News นะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage BOON NEWS ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าวบุญ News Zoom 072.com ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.dmc.tv นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี TBN by DMC ช่องนี้ช่องเดียวด้วยครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับความว่า นันทิทุกขสะมูลัง ความเพลิดเพลินเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ รณกร เอี่ยมกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าวบุญ News ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ